ไอ้ปลายไอ้กับมาร์คส้มอ่ะ มอไซค์คันเดียวที่เห็นนะ
บักกี้ไปกราฟส้มอ่ะ
เฮ้ยขับออก
บักกี้ขับไปกับไปมาร์ค
เมื่อกี้จะระเบิด ดาวเทียมยังไม่ออกนะ
กำลังออก จะจะลองจะน็อก ต้องจอด มันไปรีไม่ได้อ่ะถ้าไปตายแน่อะถ้าผมยิง
ตรง
วงเปลี่ยนนะ
เนี่ยรออาเซีย
เล่นนี่แหละเดี๋ยวต่อ
สองตัว
มันเซตสโมก
อินฟิน
ดูขับฉีกไปบ้านนู้นนะ ขับฉีกไปบ้านเก่ามัน อินฟินนะ
อยู่ใต้เนิน มีละ
เหลือตรงไหนบ้าง
เซตสโมกดิพี่โจไปเอามันดิ
เดี๋ยวแจมทำเลย ว่าไม้แน่มันอาจจะยาวไปถึง
น็อก
นี่
น็อกอีก
ใช่ใช่กราฟส้มไม่ใช่อ่ะ
มาส้ม
เหลือตรงไหนบ้างตอนนี้
กราฟ
โรงพยาบาลยิงกูมาวะ
มาส้มมาส้ม
โอเค
มันน็อกอ่ะมึงต้องทำบ้านหน้า
ผมเดินมาแล้ว
ตัวค้ำอยู่ระเบียง
พี่เติมอยู่ตอนนี้ทางสี่สิบ
เราอย่ามาส้มมีนะ
ตี้มันนั่นแหละ
ตัวค้ำอยู่ระเบียงนะ
โทนี่ใกล้โทนี่มีไหม
ไม่มีไม่มี
ใกล้ตัวนี้ล่าสุดน็อกอยู่แถวๆเนินเนินแบบ
เปิดเบลกี้หลุดว่ะแป๊บนึง
ชิดมันได้หรอ มีหรือปะ
ทางซ้ายอะมึงทำได้เว้ย มึงเคลียร์แต่ทางซ้ายได้มันมีแค่ตัวคอร์สอะ
เออเดี๋ยวสปายที่ตรงนี้
น่าเราเบื่อว่ะ มาเดินซ้ายกับผมอะ ผมไม่ได้เปิดไมค์
เออระวังเน็ตนะ
ผมจะขึ้นป้อมนะ
เช็คบ้านก่อนไหม
ไม่มี เดี๋ยวฝั่งนู้นอะสองตัว
ของวินได้คิวยัง
เนี่ยอยู่ข้างล่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมซ้ำให้
ยัง
เจ็บมาก ตัวดาฟ้า โอ้โหเดี๋ยวหลุดมือ
พี่ล็อกตัวซ้ายให้ตรงนี้เขาจะเล่น
ต้องสโมกว่ะสี่ลูกอะ
หลุดอีก
ไม่อะไรทำไมของมึง
เฮ้ยพี่
อะไรพี่โจ
น้องน้องน้อง
ตรงไหนวะ
ทำเนี่ย ตรงสมองอ่ะ โอ้โหโดน
ซ้ายแล้วก็โดนอ่ะตรงโน้อ่ะ
สตาร์ทรถแล้วนะ
เฮ้ยโฟกัสหน่อยมาส้มโจ
ดูอยู่ดู
นี่นี่
ขับมาแล้ว น้องหนึ่ง
กูมองไม่ได้ ใช่ว่าที่บอก
ซ้ำซ้ำ
ตัวนั้นอยู่ในวงนะตอนที่มันยิงอ่ะ มีคนอยู่มาส้มนะอยู่ในวงแล้ว ตอนนี้ระเบิดระเบิดทิ้ง บี เค กับกิวีบุรีรัมย์
ทางขวา มีเคตายไปหนึ่งที่กูยิงตายสองอ่ะ
นี่นี่มาส้มมาส้มเป็น บี อาร์ ยู
เฮ้ยครับพี่ท่าจะออก โอ้ยกระสุนรีฟิลมาดิ
ของพี่เขาจะเล่นไหลเล่นต่ำตรงนี้ตรงมาส้ม
มองอยู่
ตรงแถวต้นไม้เลยตรงนี้
เน็ต
ซ้ำมาเต็ม อุ้ยตกไอ้เหี้ย น้อยหนึ่งเต็มอ่ะ โดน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  ตายหมดตายหมด
เออ เหลือหกคนนะเหลือเบียร์ยูทางขวา เราคือเบียร์ยู
เหลือแค่แปดคน นะแบบ
ถ้าชิดเนินหน้าได้เหรอ
คนนี้อยู่ในวงแล้วในบ้านอ่ะ
อืม เนินนี้มีคน
อ๋อโอเค มามอไซค์คนหนึ่งดิหนึ่ง
ล็อกให้อยู่ล็อกล็อกเบียร์อยู่
เดี๋ยวได้ใช้
กำแพงบ้านมันก็ยังอยู่ในวงนะบ้านรูน
อ่าดูเรื่อง
ตรงนี้มีใช่ปะบ้านเนี้ย
ลองเช็คด้วย
มันเนตใส่กัน
มีมีบ้านนั้นมี
ตรงนี้ก็ยังมีใช่ปะ บี อาร์ ยู อ่ะ
มีอยู่มีอยู่
โอเคมีหมดเลยสโมคขึ้นละ บี อาร์ ยู อ่ะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายวิ่ง
ซ้ายสโมค
สองรถ
ไม่โดนเลยวะ
ขวาจะออกขวาจะออก
น็อกหนึ่ง
ขวาทิ่มกันปะ
ขวาน็อกหนึ่ง ตาม
บี เค กับบุรีรัมย์บวกกัน
ตามมันบีเค
ทางซ้ายหมดยัง
เหลือตัวเดียวแล้ว
ซ้ายหมดละ
เหลือแค่ซ้ายเอ้ยเหลือแค่ขวาตัวเดียว
ตรงไหนอะสโมกเหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำในสโมกสโมกซ้าย
เออในสโมก
พี่โคสโมกไปผมเดิน ล็อกขวาให้หน่อยพี่โจ
เราให้เฮ้ยเจ็บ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 
กูเนตให้กูเนตให้
อ่าเน็ตไป
โดนอีกตาย
อยู่ตรงไหน ตาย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 
ไม่ได้สูตรคิวไอ้เหี้ย
ไอ้พี่ยืนอยู่สามชั้นอ่ะยิงซ้ายยิงขวายิงซ้ายยิงขวา
เออ ยิงให้โค้ชภูมิใจโค้ชบอกโทรศัพท์ใหม่
ชี้จัดอะเออ
skill play ยังไม่สุดไง ผมผม